สวัสดีน้องๆทุกคนครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้พี่เบิร์ดจะมีข้อสอบของนายร้อยตำรวจเนาะสอบเข้าเตรียมทหารปีหกสิบสี่มาฝากกันครับผมแต่เดี๋ยวจะให้ไปดูตรงนี้ก่อนเนาะ เฮ้เมื่อวานพี่เบิร์ดโพสต์ลงในตัวเพจไว้เรียบร้อยแล้วเนาะว่ามันใกล้เวลาแล้วเนาะอันนี้ก็คือสมัครนะครับสอบถึง เดือนมีนาถ้า เดือนนี้มกราไม่นับเหลือกุมภาก็คือเต็มๆก็คือแค่เดือนเดียวเนาะก็เตรียมตัวสอบกันได้แล้วครับผมนี่ ก็จริงๆก็เข้ามาดูรายละเอียดตรงนี้ในเว็บไซต์ของจปรได้แล้วกันเนาะโอเคครับก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปเก็บตัวข้อสอบกันเลยครับผม สำหรับน้องๆที่เตรียมตัวสอบอยู่เนาะถ้า อยากตะลุยโจทย์อย่างเข้มข้นเนี่ยพี่เบิร์ดแนะนำเป็นตัวคอร์สนี้ครับผมเทพคณิตพิชิตเตรียมทหารสี่ดาวทัพก็จะมีปูพื้นฐานม.ต้นแล้วก็ม.ปลายก็คือครบเลยใน ในตัวคอร์สเดียวเลยนั่นเองเนาะก็สนใจก็เรียนเชิญครับผมลองคุยกับผู้ปกครองดูเนาะใครสนใจก็อยากจะ ให้มาลองดูกันได้เลยโอเค อันนี้เป็นข้อสอบนี่เนาะ ปีหกสิบสี่ ของ นายร้อยตำรวจตัวนี้เนาะ สอบไปเมื่อนะครับปีที่แล้วตอนกรกฎาคมแล้วก็ใกล้จะสอบอีกรอบหนึ่งแล้วนั่นเองโอเคเรามาดูพร้อมกันเลยครับผมข้อนี้เป็นข้อสี่สิบสามเนาะเป็นเรื่องของ log อ่ะเรื่องของ log ทำยังไง ถ้าเป็น step ที่พี่สอนก็คือดูซิฐานเท่าไหมฐานเท่าจับเลขชี้เท่าฐานไม่เท่าแต่เลขชี้เท่าก็จับเลขชี้เท่ากับศูนย์อันนี้เป็นไงครับ ฐานก็ไม่เท่า เลขชี้ก็ไม่เท่า เห็นปะเราก็จะ take log นั่นเอง อ่ะ take log กัน พี่ก็จะ take log เข้าไป log ตัวนี้ก็เป็น สาม x บวกหนึ่งถูกปะ เท่ากับ log สี่ แล้วก็ x ลบเจ็ดส่วนสองแบบนี้ โอเค หลักการตัวนี้เราก็จะบินลงครับตรงนี้เราก็ตบลงมาบินลง เราก็จะได้เป็น x บวกหนึ่ง log สาม เท่ากับตัวนี้ก็จะบินลง เห็นปะบินลงมาข้างหน้า x ลบเจ็ดส่วนสอง log สี่ แบบนี้ โอเค ทีนี้ตรงนี้ครับใครจะย้าย log สามไปหารก็ได้ถูกป่ะมันก็จะเป็น log สามหาร log สี่แล้วจะประมาณค่าเอาก็ไม่ว่ากันเนาะแต่ทีนี้ถ้าหลักการทำในโจทย์ที่ออกแบบมาเนี่ยเขาจะให้เรากระจายเข้าไปกระจายเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราจะจัดรูปนิดเดียว มันก็จะเป็นอะไรครับ x log สาม บวก log สามถูกปะกระจายเข้าไป กระจายทุกตัวเนาะ x คูณ log สามก็ได้ x ลบสาม log สามคูณหนึ่งก็ได้ log สามถูกปะ ข้างหลังก็กระจายเหมือนกันครับเท่ากับ x log สี่ แล้วก็ลบด้วยเจ็ดแล้วก็เจ็ดส่วนสองเนาะ log สี่เนี่ยมองให้เป็น log สองกำลังสองก็ได้ครับ โอเคป่ะ แล้วตัวนี้เดี๋ยวเราบินลง บินลงมาอยู่ตรงนี้ สองกับสองตัวนี้มันก็เลยจะเจ้ากัน โอเค เราก็จะได้ตัวนี้ครับ เราย้ายตัวนี้มาลบฝั่งนี้ แล้วย้ายตัวนี้ไปบวก แล้วก็พลิกสลับ โอเค เราก็จะได้เป็นอะไรครับ x log สี่ลบด้วย x log สามแบบนี้ ย้ายมาถูกปะ ย้ายมาฝั่งนี้ เนาะ แล้วก็ย้ายมาฝั่งนี้ แล้วก็เท่ากับมันก็พลิกสลับได้เลย เอ่อ ตัวนี้มันก็เหลือเจ็ด log สองแล้วเนาะ เราก็จะได้เป็นเจ็ด log สอง แล้วก็บวกด้วย log สาม แบบนี้ โอเค ตัวนี้ก็จบแล้วครับ จริงๆเนี่ย เราก็ดึง x ออกมา ตัวนี้มันก็จะเป็น log สี่ ลบ log สาม จริงๆไม่ต้องมาเขียนละเอียดแบบนี้เนาะ น้องย้ายไปหารได้เลย เจ็ด log สองครับ บวก log สาม แบบนี้ เพราะฉะนั้น x ก็เท่ากับตัวนี้ครับ เจ็ด log สอง บวก log สาม หารด้วย log สี่ เรามองให้เป็น ตัวนี้มองให้เป็นสองกำลังสองถูกปะ แล้วบินลงก็จะได้เป็นสอง log สอง ลบ log สาม โอเค เคลียร์ปะ <coughs> ทีนี้ที่เหลือก็แค่คิดเลขแล้วครับ คิดเลขกัน เขาบอกว่า อ่า log สองเนี่ยมันคือ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ ถูกปะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น เจ็ด คูณด้วย ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ บวก log สาม log สาม มองว่าเป็น ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง อืม หารด้วย สอง log สอง ครับ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ ลบ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง โอเค ที่เหลือไม่มีอะไรครับ คิดเลขอย่างเดียว โอเค จริงๆจะประมาณเอาก็ได้นะ แต่ว่าก็ไม่น่าเกลียด คิดเอาก็ได้นิดเดียว ตัวนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น ศูนย์ เป็น เจ็ด เป็น ศูนย์ เป็น ยี่สิบเอ็ด สี่ตำแหน่งก็คือ สองจุดหนึ่ง ถูกปะ บวกด้วย ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง หารด้วยตัวนี้ก็จะเป็น ศูนย์ สอง ศูนย์ หก แล้วก็ ศูนย์ ลบด้วย ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง แบบนี้ โอเค เขียนเนาะ ตัวนี้ก็จะได้เป็น อ่า สองจุดห้าแปดสี่หนึ่ง หารด้วยตัวนี้จับลบครับ เป็น ศูนย์จุดหกศูนย์สองศูนย์ แอบมาคิดให้ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง ก็ลบครับ เป็น เก้า เนาะ เป็น หนึ่ง เป็น สี่ เป็น เก้า เป็น สอง เป็น ห้า เป็น หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งสองสี่เก้า อืม สี่ตำแหน่งเหมือนกันแล้วครับ มันก็จะเป็น สองห้าแปดสี่หนึ่ง เนี่ย หารด้วย หนึ่งสองสี่เก้า ได้เลย โอเค เขียนปะ ซึ่งเราก็ดูครับ ตรงนี้มันคือ สิบสอง สอง เนี่ย มันได้ประมาณ ยี่สิบสี่ ถูกปะ อ่ะ ตั้งหารแล้วกันเนาะ ตั้งหารให้เห็นกันไปเลย เอ่อ หนึ่งสองสี่เก้า ครับ พี่ไปหารตรงนี้ เป็น สองห้า สองห้า แปดสี่หนึ่ง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ ครับ อ่า เอาใหม่ เอาใหม่ สองคูณเข้าไปเนาะ ตัวนี้เป็นเท่าไหร่ สิบแปดทดหนึ่ง แปดเป็นเก้า ยี่สิบสี่ ตัวนี้ก็เหลือหกเนาะ อ่า เหลือหก ตัวนี้เหลือเจ็ด ตัวนี้เหลือแปด อ่ะ ตัวนี้เหลือหนึ่ง ก็ได้ยี่สิบ ถูกป่ะ ใส่จุดเติมศูนย์ ก็ประมาณเท่าไหร่เนี่ย ประมาณ ยี่สิบจุดหก เนาะ สิบสอง หก เจ็ดสิบสอง ก็ไม่เกิน ประมาณ ยี่สิบจุดหก กว่าๆ หรือประมาณ ยี่สิบจุดเจ็ด ไปเลยก็ได้เนาะ อ่ะ ถ้าเจ็ดเนี่ยมันก็จะเป็น แปดสิบสี่ ถูกป่ะ พี่เบิร์ดก็ประมาณ ยี่สิบจุดเจ็ด ไปเลย มันจะได้ ยี่สิบจุดหกแปด นั่นแหละ พี่ก็ประมาณเนาะ ยี่สิบจุดเจ็ด ครับ ประมาณนี้ ทีนี้ดูครับว่าโจทย์ถามว่า y เนี่ยคือจำนวนเต็มบวกที่ใกล้ x มากที่สุด ก็อารมณ์ว่าตีไป y เป็นเท่ากับ x ไปอ่ะ สอง วาย บวกหนึ่ง มีค่าเท่าไหร่ อ่ะ เพราะฉะนั้นครับ สอง วาย บวกหนึ่ง ก็เท่ากับ สอง คูณ ยี่สิบจุดเจ็ด บวกหนึ่ง อ่ะ ตรงนี้มันก็จะเป็นเท่าไหร่นะ สอง คูณ ยี่สิบ เนี่ยได้ สี่สิบ แล้วก็คูณอีกจุดเจ็ดก็จะได้เป็น สี่สิบเอ็ด ถูกปะ แล้วก็บวกหนึ่งก็ประมาณ สี่สิบสอง กว่าๆ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ประมาณ สี่สิบสาม นั่นเอง จริงๆเนี่ยเราไม่ต้องทำละเอียดขนาดนี้ เรา เราประมาณตัดตัวเลขเนี่ย เพราะว่าเลขมันค่อนข้างห่างกันถูกปะ ยังไงก็จะตอบข้อสี่อยู่แล้ว ตัวนี้ไม่มีอะไรครับ มันเป็นทักษะการคิดเลขอย่างเดียว เราใช้ความรู้ถึงแค่ตรงนี้ ถึงแค่จัดรูปตรงนี้เสร็จ ที่เหลือคือคิดเลข โอเคเนาะ ก็ไม่ยากครับ ดูที่การคิดเลขของแต่ละคน เราประมาณเอาได้เลย โอเค เขียนป่ะ เขียนป่ะ อืม ได้เนาะ ได้เนาะ อ่า ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ข้อ สี่สิบสาม ส่วนข้อที่เหลือนะครับ เดี๋ยวพี่จะไปเฉลยในกลุ่มต่อไปเนาะ แล้วมีโอกาสก็จะมาแบ่งปันเพิ่มขึ้นให้เนาะ แต่ถ้าอยากจะเอาจริงเนี่ย ก็แนะนำเป็นคอร์สนี้ครับ ก็ลองดูครับว่าจะได้ตะลุยโจทย์กันอย่างเต็มอิ่มแบบจุใจแน่นอน โอเค คลิปนี้ก็จบเฉลยข้อ สี่ ครับผม อ่า แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ